สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการตีบอสกิลระดับ EXTRA นะครับหรือระดับ EX เป็นระดับยากสุดของตัวบอสกิลตอนนี้นะครับผมก็ทีมที่ใช้เนี่ยจะเป็นทีมที่ไม่ได้โหดมากนะครับเป็นตัวแบบ 3 ดาว 4 ดาวเลยนะก็จะเป็นทีมแบบนี้นะครับ ตัวสำคัญในทีมนี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็นอลิสนะครับผมถ้ามีอลิสเนี่ยโอ้โหช่วยได้ชีวิตดีมากนะครับชีวิตดีมากเลย แล้วก็เป็นชิฮายะนะครับสองตัวเนี้ยค่อนข้างสำคัญเลย ส่วนนิโอกับกินก้าเนี่ยก็จะเป็นตัว damage เสริมนะครับนิโอจะทำหน้าที่เป็นแท้งแล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ ส่วนกินก้าก็เป็นตัว damage เสริมนะครับถ้าใครมีตัวละคร damage ตัวอื่นที่แรงกว่าอย่างปัจจุบันตอนนี้มีไลล่าใช่ไหมก็เปลี่ยนเอาไลล่าใส่มาก็ได้นะครับก็อันนี้สำหรับผมใน ID นี้ก็จะเป็นกินก้าที่เป็นตัว damage เสริมให้นะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูของนิดนึงว่าของผมใส่อะไรอยู่บ้าง เริ่มกันที่ตัวละครนิโอนะครับ หลักๆของนิโอเนี่ยก็จะเน้นไปที่ตัวเลือด กับพลังป้องกันเยอะๆนะครับ ก็เอามายืนแท้งอย่างเดียวแล้วก็ buff ตี้นะครับผม ส่วน skill buff ของนิโอเนี่ยก็คือ skill 3นะครับ แต่ว่านิโอต้องอัพเทคโนโลยีให้ถึง phase 3ก่อน เพื่อที่จะได้ buff เพิ่มพลังโจมตีตรงนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่อัพเนี่ยเห็นปะมันจะไม่ได้รับ buff พลังโจมตีให้กับทุกคนในตี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นต่ำต้องเทคโนโลยี phase 3นะครับ ก็สำหรับตัวละครนิโอผมก็เลือด 13,000พลังป้องกัน 1,400 แล้วก็ speed 134นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่อง speed อีกนิดนึง เพราะว่าตอนสำหรับทีมผมเนี่ยตัว speed มีความสำคัญมากนะครับ สำหรับตัวละครอาริสก็บิวมาตรฐานเลย ก็เน้นไปที่ speed พลังป้องกันเลือดนะครับ skill ตีบวกก็บวก skill 2 เต็มนะครับผม ไม่ต้องอัพเลเวลเยอะนะอาริสนะครับมีแค่เลเวล50 ก็พออย่างหลักเอามาแค่ buff อย่างเดียวนะครับ เทคโนโลยีก็อัพแค่ถึง phase 3เหมือนกันนะครับ พูดถึง skill ตีบวกของนิโอนิดหนึ่งนิโอผมไม่ได้บวก skill อะไรเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปดูก็จะเห็นได้ว่า skill โบเบเลยไม่ได้บวกนะครับแต่ถ้าสมมุติใครใช้เหมือนผมเนี่ยผมแนะนำว่าบวก skill 2ไว้บวก4นะครับมันจะได้เพิ่มโอกาสติดเกราะแตกด้วยเผื่อว่ากรณีที่แบบถ้าเกิดเกราะแตกมันหมดก่อนเนี่ยก็สามารถเอาไว้ติดเผื่อได้นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวละครชิฮายะผมก็เอาเลเวล60 เลยเพราะเป็นตัว damage หลัก แล้วก็บวก skill ทุกอันเต็มนะครับ อุปกรณ์สวมใส่ผมก็จะใส่เป็นเซตแจกของเซตองค์หญิงนะครับที่เป็นเซตโจมตีกับเซต cri นะครับเทคโนโลยีก็อัพเต็มทุกอันเลย เป็นตัว damage หลักต้องอัพให้เต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของกินกาก็ใส่เซตแจกเหมือนกันเป็นเซตโจมตีกับเซต cri จากกิจกรรมผู้เล่นใหม่นะครับผมจากไอ้พวก banner rookie อ่ะ rookie quest อะไรพวกเนี้ยก็ได้เซตนี้มาก็อัพมาใช้นะครับในส่วนของ skill ของกินกาก็อัพ2เต็ม ถ้าเกิดอัพเต็มหมดเลยได้ก็ดีนะครับแต่ว่าเน้นที่ skill 2อ่ะเต็มก่อนแล้วก็ตามด้วย skill 3แล้วก็ตามด้วย skill 1นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีก็อัพเต็มทุกอันเลยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับผมได้พูดถึงว่าต้องเรียง speed ใช่ไหม speed ของทีมผมเนี่ยค่อนข้างสำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่า มันเป็นทีมที่เน้นตีให้ตายตีบอสให้ตายเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ต้องพึ่ง buff เกราะแตกคราวนี้ทำไม speed ถึงสำคัญ เดี๋ยวผมตีบอสแล้วผมจะอธิบายให้ฟังละกัน ก่อนสู้บอสนะครับอย่างแรกเลยที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือ passive ของบอสนะครับ passive ของบอสอย่างแรกเนี่ยก็เวลาโดนโจมตี 4 ครั้งจะได้รับ buff เพิ่มโจมตีนะครับและถ้ามี buff อันนี้อยู่แล้วบนตัวเนี่ยก็จะเปลี่ยน buff เพิ่มโจมตีปกติให้กลายเป็นโจมตีมากขึ้นนะครับอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีจาก 50% เป็น 70% เลยนะครับเพิ่มค่อนข้างเยอะเลยเพิ่มเยอะมากนะแล้วก็ ถ้าเกิดก่อนเข้า turn บอสเนี่ยบอสโดนโจมตีครบ 6 ครั้งนะครับบอสจะทำการล้าง debuff 2 debuff บนตัวนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้บอสเนี่ยล้าง debuff เกราะแตกที่เราใส่ไปนะครับเพราะฉะนั้นการเรียงลำดับ turn เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือให้อลิสเนี่ยเริ่มก่อนนะครับแล้วเร่ง turn ชิฮายะมาพอเร่ง turn ชิฮายะมาเสร็จปุ๊บตีตีตีไปแล้วบอสก็จะทำการโจมตีเพื่อ reset cooldown ใหม่นะครับคราวนี้หลังจากนี้เนี่ยบอสก็จะเราก็จะตีบอสได้โดยที่บอสจะไม่ล้างเกราะนะครับพูดแบบนี้อาจจะงงเดี๋ยวผมตีให้ดูเลยละกันนะครับ มันจะใช้ดวงเยอะนิดนึงสำหรับการตีบอสตัวนี้หลายอย่างเลย อย่างที่หนึ่งนะครับชิฮายะต้องตีให้ติดเกราะแตกนะครับ
メイドに行け。
ติดเกราะแตกแล้วคราวนี้เราก็ลุ้นโชคครั้งที่2นะครับก็คือให้ skill 2ของชิฮายะเนี่ยมันขยาย debuff เกราะแตกออกไปอีก1 turn นะครับ
迅速に解決します。
ขยายติดนะคราวนี้บอสก็จะทำการโจมตีเพื่อ reset passive ตัวเองนะครับคราวนี้เราก็จะต้องตีบอสโดยที่รักษาตัวเกราะแตกอันนี้เอาไว้นะครับก็ตีครั้งที่1นะครับตีครั้งที่1ปึ๊บ คราวนี้เราก็ใช้นีโอเนี่ยใช้ skill 3เพิ่ม buff โจมตีให้กับทุกคนในตี้นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีครั้งที่2คราวนี้ก็โจมตีครั้งที่3นะครับก็จะเป็นกินก้านะครับ
ちょっと目障りですね。
แล้วถ้ากินก้าซ้ำอีกทีนึงเนี่ยก็จะนับเป็นการโจมตีครั้งที่4เห็นไหมว่าเนี่ยตี4ครั้งแล้วนะครับแล้วอลิสตีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีครั้งที่5ซึ่งมันพอดีเลยก่อนเข้า turn บอสพอดีเลยนะครับมันจะได้ไม่ล้าง debuff เพราะว่าถ้าเกิดตีบอสครบ6ครั้งเนี่ยอย่างที่เรารู้กันใน passive ของบอสเนาะมันจะลบ debuff 2อันคราวนี้มันจะล้างเกราะแตกแล้วก็ล้างสายฟ้าของตัวกินก้าเนี่ยไปด้วยแล้วมันจะทำให้คราวหน้าตอนที่เราใช้ชิฮายาตีเนี่ย damage มันจะเบาลงพอสมควรนะครับผมก็เอาอลิสตีเลยก็ใช้ skill 3ไปเลยก็ได้ คราวนี้บอสก็จะทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ skill 1ของบอสเนี่ยจะเน้นตีที่ตัวแท้งเสมอนะตัวที่ยืนในตำแหน่งที่1เสมอนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะไปยิงสุ่มมั่วนะครับคราวนี้พอเข้า turn ชิฮายะแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าบอสเนี่ยยังมี buff เกราะแตกอยู่มี buff สายฟ้าอยู่นะครับทำให้เวลาชิฮายะเนี่ยโจมตีจะแรงขึ้นมากแล้วก็ยังมี buff เพิ่มพลังโจมตีของนิโออยู่ด้วย2 turn พอดีเลยนะครับก็ตีไปเลย
メイドに行け。
อันนี้เกราะแตกไม่ติดไม่เป็นไรนะครับ
4。
อันนี้ก็ตีครั้งที่2โอเค คราวนี้เราก็จะเอานิโอเนี่ยเป็นการโจมตีครั้งที่3คราวนี้จะใช้ skill 1หรือจะใช้ skill 2ก็ได้นะครับไม่สำคัญเดี๋ยวผมใช้ skill 1ละกัน
狙って。
จะได้เอา buff เพิ่มเกราะให้ตัวเองแล้วก็เป็นการโจมตีครั้งที่4ก็เป็นของอลิสนะครับ
私の番なの。
แต่ว่าโชคดีที่ชิฮายะเนี่ยใช้ skill 2เมื่อกี้มันเพิ่ม cooldown ได้ใช่ไหมแต่ก็แล้วก็การโจมตีครั้งที่5ก็จะเป็นกินก้านะครับคราวนี้พอกินก้าตีเสร็จเราจะต้องลุ้นโชคชั้นที่3ก็คือครั้งสุดท้ายลุ้นให้ skill 2อันเนี้ยที่เป็น AOE ของบอสเนี่ยตีแล้ว3ตัวนี้ของเราไม่ตายนะครับชิฮายะกินก้าหรืออลิสห้ามตายนะครับห้ามตายเด็ดขาด ก็ใช้ skill 3ของ กินก้าตีไปเลย คือถ้ากินก้าใครของดีเนี่ยมันจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแต่พอดีกินก้าผมของไม่ค่อยดีเท่าไหร่
少し
เนี่ยเห็นป่ะโชคไม่ดี
刀剣はいつか折れる定め。
นะครับแต่ก็ พอลุ้นได้ไหม พอลุ้นได้เปล่าคือชิฮายะเนี่ยตายไปแล้วแต่ว่ายังเหลือกินก้าอยู่นะครับแต่ประเด็นคือ skill ของกินก้าเนี่ยมัน cooldown อยู่หมดเลยนะ ก็โอกาสผ่านก็ต่ำลงนะครับต่ำลงเยอะพอสมควรแต่ว่าเดี๋ยวลองลุ้นดูแล้วกันลองลุ้นดู
なんでそんなに乱暴なの？
คือถ้าอลิสรอดหนึ่งคนเนี่ยอย่างน้อยแบบถ้ามีกินก้ากับชิฮายะตัวใดตัวหนึ่งอยู่อ่ะคือตีผ่านแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวผมตีไป
メスよ。
อาจจะได้ลุ้นอยู่นะเพราะว่าเดี๋ยวกินก้าเนี่ยเขาจะได้เข้า turn ก่อนบอสนะครับใช่ไหม8 7 9 4น่าจะได้เข้า turn ก่อนบอสนะครับผม
接近戦用意。
ก็ลุ้นว่าจะ combo 2-1 หรือเปล่าถ้าติด combo 2-1 แล้วไฟฟ้าช็อตเนี่ยก็บอสอาจจะติดไฟช็อตตายได้นะครับ
これでよし。
โอ้ไม่คีนะ ติดไฟช็อตไหมไม่ติดไฟฟ้าช็อตด้วยเอ้ยติดติดอัน stack สุดท้ายพอดีนะครับอันเนี้ยบอสก็ติดไฟช็อตตายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้ในการผ่านบอส EX นะครับการผ่านบอส EX เนี่ยถ้าเกิดเราลงซ้ำเราก็จะได้เงิน 20,000 ทองแล้วก็ได้ Energy เนี่ย6ขวดต่อรอบเลยนะครับถ้ามาดูที่ตัว Stat ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าชิฮายะเนี่ยผมตีไปค่อนข้างเยอะนะครับถ้าชิฮายะไม่ตายเนี่ยก็จะจบแน่ๆแหละเมื่อกี้สบายๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับอย่างที่ผมบอกไปการเรียง speed สำคัญมากนะครับสำคัญมากเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูแบบที่เรียง speed ผิดนะครับ damage มันจะต่างกันแบบต่างกันลิบลับเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเพิ่มรอบก่อนอย่าลืมมาเพิ่มรอบกันด้วยนะเนี่ยเพิ่มได้วันละ2รอบนะครับ เพิ่มรอบไปเลย ถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ที่แบบ เรียง speed ผิดนะครับเรียง speed ผิดแบบบอสได้เริ่มก่อนขึ้นมานะครับถ้าบอสได้เริ่มก่อนขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น คราวนี้เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับเคสเมื่อกี้เนี่ยก็คือบอสเริ่มก่อนแล้วก็ตามด้วยอลิสใช่ไหมคราวนี้ speed คนอื่นยังเหมือนเดิมนะครับยังไล่ตามปกติเป็นชิฮายะนิโอกินก้านะครับผมคราวนี้มันจะแตกต่างมากเวลาแบบบอสเริ่มก่อนแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็เล่นเหมือนเดิมเลยละกันก็คือเอาอลิสเร่งให้ชิฮายะนะครับแล้วก็เอาชิฮายะก่อแตกติดไหม โจมตีครั้งที่1นะก่อแตกไม่ติด reset นะครับ ติดก่อแตกแล้วคราวนี้ก็ลุ้น skill 2ติดอีกไหมยืด turn ไหม ยืด turn ติดด้วยนะครับอันนี้ชิฮายะตีไปแล้ว2ครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่3นะ ตามด้วยนิโอนะครับ นิโอก็จะนับเป็นครั้งที่4เนาะ แล้วก็กินก้าจะเป็นครั้งที่5นะครับสำหรับ skill 2
ちょっと目障りですね。
ปึ๊บ
行きます。
แล้วก็เป็นครั้งที่6เห็นป่ะ เมื่อกี้ กินก้ามันเบิ้ลนะครับมันเบิ้ลแล้วมันก็เป็น6การโจมตี6ครั้งคุณจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ก่อแตกกับไอ้ buff สายฟ้าของกินก้าเนี่ยมันโดนล้างหายไป นะครับอันนี้ผมถึงบอกว่ามันสำคัญมากในส่วนของตัวไอ้ลำดับ speed การต่อสู้นะครับ ถ้าเกิดผมลองตีต่อเนี่ย damage มันจะห่างจากเดิมเยอะเลยนะครับเพราะว่าชิฮายะเนี่ย skill 3มันไม่ตีตอนที่บอสติดก่อแตกแล้วไง damage มันก็จะหายไปเยอะพอสมควร
メイドに行け。
เห็นปะหายไปเยอะเลยนะเนี่ยเหลือ 20,000 เองนะครับแล้วแบบเนี่ยตีไม่ติดก่อแตกด้วยคือ damage มันเบาลงเยอะแล้วคราวนี้ถ้าเกิดเราปิดบอสได้ไม่ทันเนี่ยบอสมันจะใช้ skill 2แล้วตามด้วย skill 3ตายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของทีมของผมอย่างนี้อันหนึ่งคือด้วยความที่อุปกรณ์มันไม่ค่อยดีนะครับมันก็เลยต้องลุ้นโชคหลายชั้นนิดนึงนะครับผมแล้วก็เรื่องลำดับ speed เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ลองไปจัดกันดูสำหรับทีมตีบอสEX สำหรับบอสกิลนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าใครตี EX ไม่ไหวตีระดับก่อนหน้านี้ก็ได้นะ จะเป็น normal hard หรือ advanced ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราจบบอส advanced ได้เนี่ย ขวดพลังงานที่ได้เนี่ย มันจะได้อยู่ที่รอบละ 4 ขวดนะครับ แล้วก็เงินจะได้ลดลง เพราะฉะนั้นก็จะเสียของรางวัลน้อยกว่าตีโหมด EX นะครับ ก็จะเสียแบบคุณจะเสียไปวันละ6ขวดเลยอะเสียเยอะพอสมควรนะครับ ก็ลองทำทีมดู ลองดูว่าจะตีผ่านไหมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่สมมุติว่าอยู่กิลแล้วแบบคิดว่าตัวเองไม่ต้องตีก็ได้เนี่ย ไม่จริงนะครับ ตีไปเลยนะ เพราะว่าทุกระดับเนี่ยมันจะให้ขวดพลังงานนะครับ มาตีเอาขวดพลังงานกัน ถ้าในกิลทุกคนช่วยกันตีครบ 100 ตัวเนี่ย มันก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดนะครับ มันจะมีแจกของดีค่อนข้างเยอะเลยนะเนี่ยขวดพลังงานของอัพตัวละครแจกเงินด้วยนะครับแจกเงินเยอะเลย ก็มาช่วยกันตีนะครับสำหรับคอนเทนต์บอสกิล ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไปด้วยนะครับเอาละครับ วันนี้ผม SumzGamer ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ